สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ผมเชื่อว่าต่อไปนี้การลงทุนจะเป็นทางรอดครับ ไม่ใช่ทางเลือกอีกแล้ว เพราะปัจจุบันนี้นะครับหลายๆคนบอกตรงกันว่าต่อไปเราจะมีแค่หนึ่งอาชีพไม่ได้แล้ว ต่อให้อาชีพนั้นเนี่ยจะทำให้รายได้เราสูง เรารู้สึกมีความมั่นคง แล้วเรารู้สึกว่าอุตสาหกรรมที่เราอยู่นั้น บริษัทที่เราอยู่นั้นกำลังเติบโต แต่ความเสี่ยงเรื่องโควิดครั้งนี้ทำให้ความคิดของผู้คนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ แล้วการที่เราอยู่งานหนึ่งจะย้ายไปทำงานอีกงานหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วยิ่งถ้าเป็นต่างอุตสาหกรรม ต่างองค์ความรู้กันครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้หรือต้องใช้เวลาฝึกอบรมอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นการลงทุนจะเป็นทางเชื่อมของคุณ เชื่อมความสามารถของคุณให้สามารถลงทุนหรือหาเงินได้จากอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งอุตสาหกรรมเทคโนโลยี อุตสาหกรรมต่างๆ ที่เราไม่สามารถทำเองได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ครับก็คือโควิด -19 ทำให้รูปแบบธุรกิจชีวิตคนเปลี่ยนไปทั้งหมด เราไม่สามารถใช้องค์ความรู้เดิม มาคาดการณ์มาคำนวณมาลงทุนแบบเดิมได้แล้ว แล้วอะไรล่ะ จะเป็นสิ่งที่เราจะใช้เป็นหลักยึดในการลงทุน ง่ายๆครับสำหรับผมนะจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ อะไรที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเห็นสิ่งนั้นแล้วรวบรวมกับเมกะเทรนด์ของโลก หรือแนวโน้มที่โลกจะไปทางนั้น จะทำให้เราได้เห็นโอกาสในการลงทุนที่จะเปิดกว้างออกมาครับ และครั้งนี้นะครับ ผมเชื่อว่าความเสี่ยงในการลงทุนจะมากขึ้นกว่าเดิม จะไม่มีอีกแล้วบริษัทที่เราบอกว่าจะถือไปอีก 5 ปี 10 ปี โดยที่ไม่ต้องดูไม่ต้องสนใจ เราจำเป็นที่ต้องมีความรู้ในการลงทุน มาลงทุนตรวจสอบผลการดำเนินการของบริษัทที่เราลงทุนทุกไตรมาสและการลงทุนแบบโฟกัสนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน ผมเชื่อว่าการสร้างพอร์ตการลงทุน โดยการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม โดยมุ่งเน้นเป้าหมายของการลงทุนแต่ละคนรวมถึงความเสี่ยงความรู้ความสามารถของแต่ละคนที่จะสามารถสร้างพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเองได้ครับณตอนนี้ผลตอบแทนจากเงินฝากเนี่ยอยู่ประมาณ 1% หรือ 1% กว่าๆมันไม่เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราเกษียณหรือบรรลุเป้าหมายทางการเงินง่ายๆ ถ้าเราไม่ได้มีเงินเดือนสูงหรือเก็บเงินได้จำนวนมาก ดังนั้นนะครับผมจึงอยากขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเข้ามาฝึกอบรม ซึ่งผมสรธรวัฒนามาลาชัยนะครับเจ้าของเพจคุยการเงินกับทีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube คุยการเงินกับทีร่วมกับกรุงเทพธุรกิจ จะมาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับการที่เราจะสามารถสร้าง portfolio ช่องทางในการลงทุน โอกาสในการลงทุนต่อจากนี้ไป โดยที่หลายๆคนอาจจะทราบนะครับว่าการสร้าง portfolio management ทางด้านการเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยาก แทบจะเรียกได้ว่าคนทั่วไปหรือแม้แต่ผมเองนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลมหาศาล ไม่มีคอมพิวเตอร์ในการคำนวณ แทบจะไม่สามารถทำได้เลย เราจะทิ้งทุกอย่างไปนะครับ ที่เป็นตำราเกี่ยวกับเรื่องของค่าเบต้าซึ่งเป็นการคำนวณที่ยากมาก แค่ค่าความผันผวน ความสัมพัทธ์ของการเปลี่ยนแปลงต่อราคาเนี่ย เราพูดอย่างเงี้ยก็ปวดหัวแล้วถูกไหมครับ แต่คอร์สนี้นะครับ เราจะใช้เป้าหมายในการลงทุนมาวางแทน แล้วเราค่อยจะเลือกสินทรัพย์ประเภทต่างๆ เข้ามาใส่ในพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายความเสี่ยง เพื่อได้ผลตอบแทนที่เราต้องการนั่นเองครับ หวังว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันในคลาสนะครับ สวัสดีครับ